สวัสดีครับ ผมทนายนองจาก สำนักงานกฎหมายบ้านศรีตรังทนายความนะครับ วันนี้ผมจะทำความเข้าใจ กับเพื่อนๆในเรื่อง การต่อสู้บัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสดนะครับ เพื่อนๆหลายท่านน่ะอาจจะมีบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดอยู่ในมือกันหลายใบนะครับ ส่วนมากพวกที่ทำงานประจำเนี่ย จะขอได้ง่ายนะครับ บัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสดเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอายุความบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสดเนี่ยมีอายุความ ฟ้องร้องกันภายในกี่ปีครับ บัตรเครดิตเนี่ย อายุความในการฟ้องร้องนะครับ จะมีอายุความ2ปีครับ ส่วนบัตรกดเงินสดเนี่ย มันจะมีอายุความ อยู่2กรณีนะครับ มีอายุความ10ปีกับ5ปี วิธีนับอายุความเนี่ย ผมจะขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเรากดเงินจากบัตรเครดิตมาในวันที่1เมษายน 2568 เนี่ยครับ เราจะต้อง พอถึงสิ้นเดือนเมษาเขาจะต้องเรียก ให้เราชำระเงินใช่ไหมครับ เขาจะเรียกภายในวันที่30เมษายน 2568 ว่าเราต้องไปชำระเงินนะครับ แต่พอถึงวันที่30เมษายน 2568 เนี่ยเราไม่ชำระเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ทำอะไรเลย เป็นระยะเวลา2ปี อายุความของธนาคารเนี่ย เขาจะ เรียกร้องให้เราเขาจะฟ้องเราอะไรครับให้เราชดใช้หนี้ เงินที่เรากดมาเนี่ยเขาจะเริ่ม สามารถฟ้องได้ตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม 2568 นะครับ คือง่ายๆนะครับเราผิดนัดวันที่30เมษายน 2568 เราไม่ชำระแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม 2568 เขาก็จะ สามารถใช้สิทธิ์ฟ้องร้องเราได้เลยไปจนถึง2ปีครับ จะครบปีหนึ่งก็1พฤษภาคม 2569 ครบ2ปีก็คือวันที่1พฤษภาคม 2570 เพราะฉะนั้นนะครับ พอถึงวันที่1พฤษภาคม 2570 เนี่ย เขาจะสามารถฟ้องเราเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าถึงวันที่2พฤษภาคม2570เนี่ย เรา ก็สามารถยกเรื่องอายุความขึ้นต่อสู้กับเขาได้เลย ก็บอกเขาว่าหมดอายุความ ถ้าเขาฟ้องมานะครับ เราก็บอกเขาว่า คือทำคำให้การไปให้ศาลท่านรู้เลยว่า โจทก์ ใช้สิทธิ์ฟ้องร้องเกิน อายุความที่มีสิทธิ์จะฟ้องร้องเราแล้ว อย่างนี้ก็ได้แล้วครับ ปกติแล้วเนี่ยครับ กฎหมายเขาบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับว่า ธนาคารจะต้องฟ้องภายในอายุความ ถ้าขาดอายุความเขาก็ ไม่สามารถฟ้องร้องที่จะ ให้เราชำระได้นะครับ เขาฟ้องได้แหละครับ แต่ว่าเรา ถ้าเราไม่ต่อสู้ เราก็ต้องจ่ายนะครับ เราก็ต้องต่อสู้เรื่องประเด็นอายุความเข้าไป ศาลท่านก็จะดูให้ว่าเขาฟ้องภายใต้อายุความใช้สิทธิ์เรียกร้องถูกต้องไหม อันนี้เรื่องอายุความนะครับ แล้วเรามาว่าเรื่องบัตรกดเงินสดกันดีกว่า บัตรกดเงินสดนี้มีอายุความเท่าไหร่ บัตรกดเงินสดถ้าเราชำระขั้นต่ำไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีอายุความประมาณ10ปีครับ ส่วนกรณีที่ บัตรกดเงินสดเหมือนกัน แต่เราทำสัญญาตกลงผ่อนคืนทั้งต้นทั้งดอก โดยชำระเป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกันนะครับ อายุความก็ จะแค่5ปีเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการนับอายุความมันก็เหมือนวิธีการนับอายุความจากบัตรเครดิตนั่นแหละครับ ข้างต้นที่ผมอธิบายมาแล้วนั้น เพราะฉะนั้น เพื่อนๆถ้าใครเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วไม่ได้ชำระหรือว่าจะต่อสู้ เรื่องบัตรเครดิตเนี่ย เพื่อนๆก็ปรึกษาทนายใกล้ๆท่านได้นะครับ หรือว่า จะ ถามผู้รู้ผู้ที่ชำนาญในด้าน บัตรเครดิตที่เราไว้วางใจก็ได้นะครับ สำหรับกรณีผ่อนทั้งต้นทั้งดอก ผมมีเคสหนึ่งที่เพิ่งทำไปไม่นานทีครับ ลูกความท่านเนี้ยโดนธนาคารฟ้องมา ประมาณ 260,000 นะครับประมาณ 260,000 60,000 กว่าบาทผมจำไม่ได้เศษเท่าไหร่นะ กรณีของลูกความท่านเนี่ย ท่านยืมเงินมา 40,000 ครับแล้วก็ท่านไม่ผ่อนเลย พอยืมมาผิดนัดตั้งแต่งวดแรกเลย ก็ไม่ผ่อน แต่พอถึง ปีที่7ปีที่6ถึง7เนี่ย ธนาคารก็โทรมาบอกว่ามีโครงการอะไร สักอย่างจะให้ สามารถกู้เงินเพิ่มได้อะไรอย่างนี้ครับจาก 40,000 เป็น 80,000 หรือว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก่อนที่จะชำระก่อนที่จะกู้ได้อะคุณต้องชำระอันนี้เข้ามาสักหน่อย สัก 1,000 2,000 ก็ได้ ลูกความผมก็เชื่อเขาก็โอนเข้าไป 2,000 สุดท้ายก็ไอ้ 80,000 ก็ไม่ได้ครับ อยู่มาประมาณปีกว่าๆ2 ปีอ่ะ คือเขาไปกู้เงินตอนปี 2565 ครับ แล้วปี 2566 เนี่ย เฮ้ย เขาไปกู้เงินปี 2556 ครับแล้วก็ปี 2565 เนี่ยปีที่ 10 พอดีเนี่ย เขาฟ้องมาครับ ลูกความผมก็กังวลใจว่า แกไปชำระใน ปีที่ก่อนถึง 10 ปีประมาณสักปีกว่าๆ2 ปีนะครับแกก็ว่าอายุความยังไม่หมด เพราะว่าแก ไปชำระ 2,000 นั่นแหละครับ ก็กังวลก็มาปรึกษาผม ผมก็เลยบอกว่า คดีนี้ก็พอสู้ได้นะถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายนะครับ ผมก็เลยต่อสู้เรื่องประเด็น อายุความนี่แหละไปให้ ก็ ประเด็นเดียวเลยนะครับที่ผมมั่นใจก็คืออายุความแล้วก็ประเด็นเรื่องดอกเบี้ยกรณีหนึ่งเพราะว่าดอกเบี้ยในสัญญาน่ะ ถ้าทำตามสัญญาก็ร้อยละ 6ครับแต่ถ้าผิดนัดชำระเขาจะปรับขึ้นอีก ร้อยละบาทก็คือเป็นร้อยละ 7แต่ว่า ในฟ้องก็คิดดอกเบี้ยมาร้อยละ 31นะครับจากร้อยละ 6อ่ะพอเราผิดนัดมันคิดเป็นร้อยละ 31ต่อปีเลยธนาคารเนี่ยครับ จนว่า แค่ เงินต้นน่ะ กู้มา 40,000 ใช่ไหมครับ แกชำระไปงวดหนึ่งก็เหลือ 30,000 กว่าบาท 39,000 กว่าบาทนะครับ ทีนี้ ดอกเบี้ยล้นมาจน 6 เท่าอะครับเกือบ 6 เท่า คือจากยอดเงินกู้ตอนแรกอะ พุ่งขึ้นเป็น 6 เท่า จาก 40,000 เป็น 260,000 กว่าครับคิดดูแล้วกันว่าตกใจไหมถ้าเกิดเป็นผมก็ตกใจนะ ผมก็เลยต่อสู้ประเด็นนี้แหละ ประเด็นอายุความ ศาลนั่นก็ เมตตานะครับ ปรากฏว่าศาลยกฟ้องนะครับคดีนี้ ลูกความเนี่ย ดีใจมาก แต่ผมนะผมนึกในใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเราเป็นหนี้เราก็ต้องใช้หนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะหัวหมอไม่ยอมจ่ายหนี้ แต่ถ้าเจ้าหนี้กรณีของเคสของลูกความผมเนี่ยแต่ถ้าเจ้าหนี้เขาใช้สิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือฟ้องร้องภายในอายุความนะและคิดดอกเบี้ยให้มันยุติธรรมผมว่า ศาลท่านคงจะมีความยุติธรรมไม่ยกฟ้องหรอกครับ สรุปแล้วนะครับอายุความบัตรเครดิตก็2ปี ส่วนบัตรกดเงินสดแบ่งเป็น10ปีกับ5ปีครับ เพื่อนๆท่านใดอยากต่อสู้คดีบัตรเครดิตผมว่าท่านควรปรึกษาทนายดีกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องอายุความเนี่ยมันค่อนข้างจะ คนทั่วไปก็คงจะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นทนายเนี่ยผมมั่นใจว่าทนายทุกท่านก็คงศึกษามาอย่างดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงพอแค่นี้ อ้อ ท่านใดยังไม่ ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามช่องกฎหมายง่ายๆบายทนายนองให้หน่อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ